หลวงปู่โต๊ะ พระสิวลี ปี 2521 เนื้อเกสรทรงไข่ พระสิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับ จะมีทรงสี่เหลี่ยมและก็ทรงไข่นะครับ องค์นี้ที่นำมาให้ชมนะครับ เป็น ทรงไข่นะครับ โดยเนื้อมีเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ โดย เนื้อเกสรมีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์นะครับ ก็การพิจารณาความแท้นะครับ ก็ดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ อย่างนี้ครับ หน้าตาติดชัดอยู่นะครับ ต้นหญ้าติดชัด เท้าติดชัด สังกติติดชัดนะครับ และเนื้อเป็นเนื้อเกสรโซนเข้มนะครับพระองค์นี้ได้หนานะครับ ด้านหลังก็ เป็นยันนะนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีเนื้อติดไม่เต็มนิดนึงนะครับ มีเดือยตรงนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตะกรุดเงิน1ดอกอยู่ใต้ฐานนะครับ เป็นเงินแปลกตั้งมาเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูครับ จะได้เห็นภาพนะครับ มา การพิจารณาความแท้นะครับ เนี่ยจับมานะครับ ดูหน้าตา จมูกสภาพนี้ก็ถือว่าติด อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่นะครับ คราบผงของเกสรทั่วองค์เลยนะครับ ต้นหญ้าติดคมชัดนะครับ พยายามดูเนื้อนะครับ ดูพิมพ์นะครับ ให้ดีนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีเดือยไหมครับ แม่นๆเลยนะครับ เดือยตรงนี้นะครับ ได้เห็นไหมครับ ตรงช่วงบริเวณมุมนี้นะครับ กับมุมนี้นะครับ จะเป็นเส้นรอยตัดแบบนี้เลยนะครับ เล็กๆแน่เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็ใต้ฐานนะครับ เป็นตะกรุดเงินแปะตังนะครับ มีการบูบี้จากการกระแทกนะครับแล้วก็ พระมีหนามีบางนะครับ ตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์หนานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มีเส้น มีเนื้อเกินอยู่ในร่องเห็นไหมครับจำให้แม่นเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ท่านได้มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ สามารถส่งรูปมาให้ปิติ31ดูได้ที่ ID Line ที่อยู่ด้านหน้านะครับ สวัสดีครับผม ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID Line นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ